ครับผม สวัสดีครับ ผมแคดดี้เลนนะ วันนี้ก็จะมาถ่ายรูปน้อง น้องอะไรเนี่ย น้องเฟิร์สปพิชญานะ
Give me reasons to doubt, try to keep me down, but I'll put the flame out, you can't get to me. Throw your sticks and your stones, go break all of my bones. You won't ache my soul, you can't get to me.
สกายเชียโอเคอ่ะเดี๋ยวถ่าย ก็เดี๋ยวช่างภาพถ่ายบรรยากาศไปด้วยเดินได้เดินได้เดินอะไรได้นะครับ ขอแบบเมื่อกี้ทีหนึ่งแต่ผมจะอยู่อีกฝั่งหนึ่งอ่าโอเคได้มันติดรถว่ะแต่ก็ได้อยู่ใช้ขาขวานำขาขวาขึ้นอ่ะที่ไม่ใช่ทิชชู่อย่าอืมงดงดงามจริงๆมีอะไรนะกิ้งก่ากิ้งก่าเสียชีวิตนะฮะ
ต้องฌาปนกิจ
ต้องฌาปนกิจด้วยโอเคอ่ะ drop มันไปแล้วก็เดี๋ยวถ่ายตรงนี้ท่าเดิมท่าเดิมกระเป๋ากลับด้านมาเราจะโชว์กระเป๋าด้วยโอเคนะฮะตอนนี้ก็ช่างภาพก็ขึ้นมาแล้วครับแล้วปรากฏว่ามันบังซีนผมครับ <laughs> ได้อยู่ได้อยู่คอประมาณแบบเท่ๆเลยมองมาทางนี้อ่าโอเคสวยถ่ายเห็นถึงประมาณนี้โอเคครับถ้าถ้ามันชนผมก่อนอือฮึถ้ามันจะชนมันจะผมชนผมก่อนโอเคอันนี้คือกลางจุด mark เลยนะอ่าเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งกลางเส้นเลยค่ะโอเคประมาณนั้นแหละ
ตอนนี้หนูจะกลายแขนคุณแล้ว
ถ้ามาแบบอะไรแบบเนี้ยก็คือพวกท่าพวกนี้มันจะบิดทำให้เอวมันโค้งครับแล้วเราก็แบบอะไรประมาณเนี้ยคิ้วๆไม่มากไปมากไปขามาข้างหน้าบิดข้างหน้าบิดโอเคแล้วก็ชูนั่นแหละญี่ปุ่นจ๋าเลยค่ะต่อไปก็เป็นเรื่องมุมกล้องที่เราต้องจัด โอเคอ่ะประมาณนี้ เปลี่ยนที่ไปเดี๋ยวไปตรงนู้นกัน แล้วก็จะมีที่ถ่ายสวยจุดหนึ่งก็คือไอ้ยายาบ้าบ้านั่น ซึ่งมันถ่ายทีไรก็ก็สวยทุกที เป็นไงมั่งมสองเหมือนเราจะแทบไม่ได้พบกันเลย เออ จริงๆการออกมาวิ่งเล่นข้างนอกมันก็โอเคนะ แล้วถ่ายช็อตท่าเมื่อยกันอ่ะ เหมือนเดิมนะก็ ลองเมื่อยๆดู หันหันข้าง โอเคอ่ะอ่ะเมื่อย สูงสูงเราจะไม่ใช่ดูดูวะ เมื่อยจังเลยแอนด้วยเออไม่มีเลยวะ อ่ะลองหน่อยแล้วกันมา หันหน้ามาทางเรา ไม่ไม่ไม่ ทั้งขาเลย น่าจะยากอยู่อ่ะลองดูหันเออเมื่อยตรงตรง โอเค นี่คือตรงสุดเท่าที่ ถ่ายไปงั้นแหละมันไม่ค่อย ท่าอื่นเลย <laughs> โอเคก็หันหลังๆแหละตูดๆอ่ะโอเคมากเลยอ่ะสวยสวย และดูมีสะโพกนะครับ ระหว่างนี้กล้องก็จะแบบไปช้อนๆอะไรประมาณนี้ โอเคได้อยู่ สวยได้อยู่ ดูรูป นะก็จะดูผลงานกันว่าเป็นแบบไหนบ้างเป็นไงเมื่อยไหมคะ หนึ่งสองสามกระโดดได้เลยนะครับ กระโดดท่าที่แบบให้ขาสองข้างพับอะจำได้ใช่ไหม อ่ะเตรียมเอาเลยหนึ่งสองสาม
สวัสดีค่ะ เฟิร์สนะคะ วันนี้นะคะเราก็อยู่ที่ร้านพาเลโต้คาเฟ่นะคะ ตรงซอยอนุบาลค่ะ ร้านนี้นะคะก็เป็นแนวคาเฟ่ค่ะ อาหารอร่อยมากเลยค่ะ ค่ะ ก็นะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปกันเลยค่ะ
มีแมวอยู่ๆก็มาอ๋ออ้อนเลยนะฮะ อยู่ๆก็น้องก็มาอ้อนเลย
ตกเป็นทาสน้องอย่างแรง
ผู้ช่วยช่างภาพโดย คุณเอ๊ะ
มิวค่ะ
วันนี้ก็จะมากันสองคนนะฮะก็จะมี
คือแบบ
น้องเฟิร์สกับน้องมิวนะครับ
คิดค่าจ้างครูนาทีละพันได้ไหมคะ ร้อนมากเลย
ค่ะเราก็จะเข้าไปเลย
เชิญค่ะรบกวนลูกค้ารบกวนนั่งด้วยนะคะ เป็นทานนี่หรือรับกลับคะ
อันนี้ครับ
ท่าน
ทานนี่รบกวนสแกนไทยชนะให้หนึ่งครั้งนะคะขอบคุณค่ะ
มีไหมคะชัยชนะ
ใครชนะ
ที่สำคัญเกิดก่อน
อืม นั่งด้วยกัน
ร้อนแบบร้อนชิบหาย
นั่ง
ไม่เอาเฟิร์สนั่งนู่น
ไม่เอานะนี่
เฟิร์สเอ้ย
ไม่เอามึงนั่งนี่กับกูนั่งฝั่งกูอะมานั่งฝั่งนี้
สามารถเอาออเดอร์ไปเลือกที่โต๊ะก่อนได้นะ
ไม่ นั่งกับกูดิ
นั่งนี่ดิ
ไม่เอา
เดี๋ยวนะให้ไปฟัง
เอางั้นคุณนั่ง
เธอนั่งเสร็จแล้วก็
เอ้าเฟิร์ส
เอาตรงไหนตรงไหนวันนี้ร้านเป็นของเราแล้วไม่มีคนเลย มาเช้าจัด
นั่งนี่ไหมนี่มันมีดอกไม้ด้วย
เอาไหนอะ
อันนี้ก็ได้
นี่เหรอ
อ่าได้
อืม
โอเคเราจะนั่งกันตรงนี้นะ พวกเธอต้องนั่งคู่กันแล้วแหละฉันจะนั่งตรงนี้ สัมภาษณ์สาวก็ต้องสัมภาษณ์สาวสองคน อ้าวถ้าเธอเป็นสาวเราต้องเป็นสาวตรงนู้นครับ
ก็ไม่บอกว่าย้ายเข้าห้องปกติ หรือว่ายังไง นั่นแหละย้ายเข้าห้องพิเศษแล้ว
เอาโกโก้ปั่นหวานน้อยค่ะ
โกโก้ปั่นนะคะ
ไม่เคยตรงนี้นะ
หวานน้อยนะคะ
ได้ค่ะรับเป็นวิปครีมได้ปกติไหมคะหรือไม่รับ
ปกติค่ะ
ได้ค่ะ
ผมว่าคาปูชิโน่ร้อนนะครับ
ได้ค่ะ
อยากก็ได้
ยังเลือกไม่ได้เลย
ก็คือเวลาถ่ายคลิปนะฮะมาถ่ายตัวตลอดครับโซนนี้ก็คือที่ที่สวยสุดแล้ว นะฮะแล้วมาง่ายที่สุดแล้ว นะก็จะประมาณนี้วันนี้ก็จะไปถ่ายรูปกับน้องๆเสร็จแล้วก็ กินกันที่นี่ครับผม
เอา
เอาของหวานได้ด้วยนะ
บลูเบอร์รี่ชีสสมูทตี้ค่ะ
เล่นกล้องตลอดนะฮะแล้วทางนี้ครับ
ค่ะ
ไม่เล่นกล้องจะไม่เล่นกล้อง
หนูร้อนค่ะ
ทานเพิ่มไหมคะเรามีเมนูตัวใหม่ด้วยนะคะเป็นพุดดิ้งฮอกไกโดค่ะ
ไม่เป็นไร
ได้ค่ะทั้งหมดสามรายการสองร้อยสามสิบบาทค่ะ
มีเวลารีบด้วยมีเวลารีบด้วย
ถือครับ อ่ะถือหน่อยถือถ่ายจะด้วยถ่ายจะด้วย
นี่นะคะก็คือเจ้ามือของเรานะคะ
เจ้ามือคือรวยควักตังแบบพึบพึบพึบเลย
มีแต่ดีไม่ขึ้นมาเป็นแบงค์ยี่สิบ ถ้ามาเป็นแบงค์ยี่สิบก็จะแบบมาก
ประมาณสามร้อยนะคะ
ครับ เอากล้องก้มแล้วเราจะไม่จับตรงนี้เว้ยเห็นสาวๆชอบจับมากเลยอ่ะซึ่งมอเตอร์มันจะพังเธอจะต้องเมื่อยจับอย่างเงี้ยไม่ให้ไปโดนตรงนี้มันเป็นมอเตอร์มันจะดุกดิกดุกดิก อือหือ
เจ็ดสิบบาทเงินทอนนะคะอันนี้เป็นคิวรับออเดอร์น้ำนะคะออเดอร์เราเราจะเสิร์ฟให้ค่ะ
ครับ
ค่ะ
Let's go แล้ววันนี้ก็ถ่ายไป
แต่เรา เออพี่เปิ้ลไปไปบอกพี่เปิ้ลว่าช่วงนี้เปิ้ลไม่ได้ไปรับคอรีเลย
เฟิร์สหันมา
เออเขายังเคไลน์ไม่เป็นก็คือเรื่องเที่ยวเขาเที่ยวที่ร้านเขาพี่บอกว่า แกถามว่าไม่ได้เองแขก
นี่นี่นี่
เอบอกว่า
ว่ามิวชอบเป็นช่างว่ามิวชอบเป็นช่างกล้องอะ
เฟิร์ส
เป็นไงรูปวันนี้
มึงถ่ายกูแบบเออมากเลย
สวยมากเลยค่ะ
กัดฟันพูดป่ะเนี่ย
<laughs> ป้าครูสวยจริงๆ
อืมวันนี้น้องเฟิร์สก็สวยไม่ใช่เล่นนะฮะ
เออ มันคือ
อันนี้อะไรเนี่ย
มันคือช่อมค่ะ
มันคือช่อม นะมันเป็นช้อนที่แบบเหมือนเมียม
เป็นช้อนเป็นช้อนที่ซ่อม
ช้อนที่เป็นซ่อม
เมื่อสักครู่ลูกค้าไม่ได้สั่งเบเกอรี่ใช่ไหมคะสั่งเป็นบลูชีสเค้ก
ใช่
ใช่ครับ
อันนี้ ขออนุญาตนะคะขอโทษด้วยนะคะ
ยังดีนะฮะยังไม่ได้ยังไม่ได้ตักไปแต่ถ้าตักไปก็จ่ายนะครับ <laughs> ไม่เป็นไร สรุปว่าอดกินนะ
ครู
อันนี้ไอช่อมตัวนี้ก็เลย
ครูคือเมื่อกี้คือหนูเข้าใจว่าหนูอะ แบบเออหนูก็แบบหนูว่าหนูสั่งเครื่องดื่มไปใช่ไหมแล้วเขาก็เสิร์ฟเค้กหนูก็เลยไปสั่งเสาวรสเพิ่มอีกแก้วหนึ่งเพราะหนูคิดว่าแบบหนูหิวน้ำแล้วคือหนูก็จะได้น้ำสองแก้ว
อืม อือใช่
ปาดน้ำตา แก้วหนึ่งบลูเบอร์รี่แก้วหนึ่งเสาวรส
ไม่เป็นไรนะแม่ปพิชญา เราก็ต้องเหลือๆกันบ้างนะ
ดีนะไม่ใช่ตังหนูอะ
<laughs> โคตรโคตรชั่ว
หนูบอกเขาอยู่ค่ะว่าเออหนูถามว่าครูเลี้ยงเหรอเขาบอกว่าใช่ค่ะหนูก็บอกว่าเอองั้นสั่งแพงๆนะเพราะครูจ่าย
ทำไมพวกเธอชั่วขนาดนี้ เกรงใจกูด้วย อันนี้ออกเองออกเองนะไม่ไม่มีไม่มีสปอนเซอร์
สปอนเซอร์วันนี้ก็คือครูค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ครูถ่ายเอง spoil เองเลี้ยงเอง
เพื่อให้มีคลิปนี้ได้นะครับต้องแบบก็ต้องเปย์นิดนึงนะฮะกับสาวน้อยน่ารักนะครับโดยเฉพาะน้อง เฟิร์สปพิชญานะครับด้วยความสวยนะดูดูดูหนวดของเธอดูหนวด หนุ่มๆบางคนก็จะชอบสาวแบบสาวมีหนวดนะฮะ เป็นไงบ้างช่วงนี้เรื่องเรียนเป็นไงบ้างครับ
ก็ก็โอเคก็ไม่ได้ดีแต่ก็ไม่ได้แย่ค่ะ
ไม่ได้ดีแต่ไม่ได้แย่หมายความว่าไงวะ
เออก็ก็ได้บางวิชาไม่ได้บางวิชา
อืมอืมโอเคแล้ววิชาไหนที่แบบสอบแล้วรู้ตัวได้เลยว่าอืมชีวิตฉันลำบากแน่ๆเลย
คณิตวิทย์
คณิตวิทย์นะอืม แล้ววิชาไหนที่แบบโอ้สบายหรือง่าย
อังกฤษค่ะ
ฮะ
อังกฤษค่ะ
อังกฤษนะโอ้ญาติกันญาติกันพวกเดียวกันนะฮะถนัดอังกฤษเหมือนกันโอเคก็ สู้ๆแล้วกันช่วงนี้โควิดก็จริงๆถ้าเป็นช่วงโควิดข้อสอบข้อเสิร์ฟก็จะง่ายกว่าปกตินะฮะโรงเรียนเรานี่คือง่ายแล้วนะอ้าวไปรับไปรับ นี่มันมันมันร้องแล้วเนี่ยไปรับ นี่คือลีลาการไปรับของของน้องเฟิร์สนะฮะ
เมล
อันนี้นะผู้ช่วยช่างภาพนะครับหลังวันๆไม่ทำอะไรแล้วครับดูแต่รูปแล้วครับตอนนี้คือไม่ทำอะไรแล้ววันนี้มันแต่
อันไหนของแก
จะดู
ไม่รู้อะ
ไม่คืออะไรเป็นคริสตัลสวยมากเลย
กูว่าอันนี้ ไม่อันนี้
อันนี้ของเรา
ไม่กูว่าอันนี้ของบลูเบอร์รี่
ไม่ ไม่
ทำไมต้องทำร้ายกันเลยไม่กูว่าอันเนี้ยถูกแล้วหรือ
หรือเปล่าวะ
มันมีเครื่องดื่มสองอัน
ไม่ก็อันนี้
อันนี้น่าจะของเราปะ
ปพิชญาส่งส่งสั่งเครื่องดื่มสองชุด
ก็นั่นแหละนะคะ นั่นแหละ
ไหนลองโชว์ซินี่คืออะไรเนี่ย
อันนี้เป็นสับปะรดโซดาค่ะ
สาวรสโซดานะฮะ ป่า
อืม
เป็น
อร่อยมากเลยครู
มันรสชาติเป็นไงบ้างครับ
มันก็จะเปรี้ยวๆค่ะถ้าแบบว่า เน้น fresh ๆมันก็อันนี้มันก็โอเคแล้วครู
อือฮึ แล้วทางนี้นะครับกินอะไรอยู่เนี่ย
เป็น โกโก้หวานน้อยค่ะ
โกโก้หวานน้อยนะฮะสำหรับสาวน้อยไดเอท
ไม่ชอบหวานมากๆแล้วเลี่ยน
อ๋อไม่ชอบหวานอ๋อไม่ชอบหวานอยู่แล้วนะครับเป็นคนห้าวๆใช่ป่ะ
ไม่ใช่ค่ะ
เป็นคนห้าวๆอืมแงบ อืม ดูนะครับงอบอืม ถ้าเป็นถ้าใครเป็นสาย เอ เอส เอ็ม อาร์ นะจะชอบมากแล้วงอบกินไปดิกินนะ
ครูเขาแบบหนูกินเสาวรสแล้วระบบขับถ่ายหนูดีมากเลยอะครู
อ๋อชอบขี้เนาะ
หนูไม่
โอเคนะฮะก็ยอดเยี่ยมเลยทีเดียวนะครับแต่จริงๆไม่ใช่ครับ
มันคือช้อนตักปะวะ
มันคือช้อมมันคือช่อม
ไม่มึง
ไม่มึงมันคือช่อม
ไม่
มันคือช่อม
มึงมึงฟังก่อนคือของมึงอะเหลือเบเกอรี่ใช่ไหม
เบเกอรี่กูไม่ได้สั่งเขาเขาส่งบิด
แล้วเขาให้ช้อนเรามาทำไม
เออคือเขาเมื่อกี้เขาส่งเค้กผิดไงก็เลยมีอันนี้มาด้วย
ไม่เป็นไรช่างมันเถอะ
เอาละครับเราใช้ช่อมนะฮะในการเอาตักตักเลยค่ะตักเลยไม่เป็นไร อืม ครับอืม
อร่อยมาก
อืมอืม
เดี๋ยว
ใหญ่ อืม งดงามเดี๋ยวคำบรรยายจริงๆเลยนะฮะน้องมิว อันนี้มิวอยู่ห้องสี่เหมือนเฟิร์สไหมเราอยู่ห้อง
ไม่ใช่ค่ะห้องเจ็ด
เราอยู่ห้องอะไรเนี่ยห้องเจ็ด ห้องเจ็ดใครดังเนี่ยห้องเรา สาวๆเอ้ห้องเจ็ด
ห้องเจ็ดเหรอมณีรัตน์ค่ะ
มณีรัตน์
เป็นนางรำ
อ๋อใช่โอเคมานางรำนะฮะ
สั่งเค้กเว้ยเข้าใจไหมเขาก็เลยมาส่งเค้กแล้วกูสั่งน้ำแล้วอ้าวกูนึก
แล้วมึง
กูก็นึกว่ากูสั่งเค้กไงเพราะกูหิวน้ำ
มึงกลับบ้านไปมึงขี้คอกแน่
สรุปว่าคลิปนี้นะฮะเดี๋ยวจะตามไปที่บ้านน้องเฟิร์สเลยนะฮะไปดูว่าอาการเป็นยังไงบ้างนะครับ
อาการหนักเลยนะครู สติหนูเนี่ยหนักเลย
อันนี้ก็จะเป็นแนวไลฟ์สไตล์นะก็จะแบบ ไปเรื่อย นะก็พูดถึงเรื่องช่อง YouTube ผมนะก็จะเป็นคลิปที่แบบคนดูเยอะที่สุดเลยแล้วแบบ ไม่ใช่คลิปเพลงนะคลิปเพลงผมประมาณสี่แสนอ่ามีคลิปเพลงของพ่ออยู่ มันเป็นคลิปเดินตรวจห้องน้ำโรงเรียน เธอลองจินตนาการดูว่าตรวจห้องน้ำโรงเรียนมันจะมีอะไรอ่ะ
แบบมาลอยมาลอยแพไว้แล้วไม่ได้ลาก
เฮ้ยมันยิ่งกว่าลอยแพเว้ยเดี๋ยวจะบอก
มันอยู่ครูครูห้ามบอกมันอยู่ที่พื้นนะครู
มันมันมีหลายอย่างเช่นมันจะมีคลิปหนึ่งที่ มันมันเป็น น้ำ แล้วก็เนี่ยมันคืออย่างเงี้ยไอเนี้ยวัดเนี่ยภาชนะมันแล้วเขาก็นั่นน่ะอยู่ในนั้น เอาไว้ให้แม่บ้านดูต่างหน้าอะไรประมาณนี้
ใช่เลย ใช่เลยอ่ะครู
ไม่ใช่ โอเคนะอันนี้ก็จะเป็นแบบหนึ่งแล้วก็มีแบบหนึ่งก็คืออันนี้ห้องน้ำชายเราไม่เคยห้องน้ำหญิงนะ มันจะมีกางเกงในเว้ย
อืม
กางเกงในที่เปื้อน
ครูว่ากูอีกแล้ว
เพื่อน <laughs> เพื่อนอะไรครู
ซึ่งมันแบบ
ถ้าครูบอกเพื่อนเมนนี่ฮาเลยอ่ะ
มันไม่เปื้อนเป็นไงมันมันเปื้อน นั่นแหละแล้วมันก็ทิ้งไว้ คือหลักๆคือมันทิ้งไว้ในห้องน้ำไม่ดูต่างหน้า แต่ผมเข้าใจนะเป็นผมก็คงไม่เก็บไว้เหมือนกัน นะต้องต้องเข้าใจ moment ห้องน้ำผู้นักเรียนชายอย่างหนึ่งนะฮะคือนักเรียนชายบางคนก็ชอบบูลลี่กันเด็กผู้หญิงมีบูลลี่ไหมในห้องน้ำก็คือถ้าเข้าก็ตบกันเลยใช่ไหมสมมติว่ามันจะมีเรื่อง
อืม ไม่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยนะครูผู้หญิงส่วนใหญ่ก็จะค่อยแบบหวีผมอะไรเงี้ยส่วนใหญ่มากมากกว่า
อ่าโอเค ของผู้ชายนี่บางทีก็จะไถตั้งอ่าบางทีนะหรือก็จะแบบ
อืม
ดุลีอ่ะเราก็แน่นอนว่ามีมีบุหรี่โรงเรียน
หนูเคยถามเพื่อนหนูนี่คือแบบห้องน้ำชายก็คือเข้าไปควันจะแบบว่า
โคตรนรกอ่ะบอกเลย ผมนี่แบบแล้วก็ชอบบอกปิ้งไก่ปิ้งไก่พ่องดีมันมัน มันมันมันโหมัน มัน
เป็นไก่กินหอมเนาะ
ไก่ไหมแล้วกูว่า
ไก่ไม่ไหม้มีแต่กินบุหรี่นะฮะแล้วก็บอกไม่ได้สูบบุหรี่ไม่ได้สูบบุหรี่พ่อนี่ปากเหม็นชิบหายเลย
ปากเหม็นอาจจะไม่ได้แบ่งฝ่ายครูอาจจะคิดมากไปเอง
บางที ไม่กินบุหรี่แบบอืม
จมูกครูอาจจะเพี้ยน
ไม่กูใส่แมส ใส่แมสจะได้กินเลย
แม้ครูอาจจะไปแบบติดจากคนข้างนอกมาก็ได้
ไม่ฉันไม่ใช่คนสูบบุหรี่ ยังแบบเหม็นมาก
ครูแล้วคือแบบ
มันอาจจะเป็นกลิ่นปากของเราแล้วครูก็อาจจะไปโทษเขา
ห้องน้ำชายทำไมมันขนาดนั้นนะครู
ใช่แล้วก็แบบอ่าบางคนเขามีสุขอนามัยที่แย่มากคือเขาใช้แล้วเขาไม่ไม่รักษามันมันก็แบบโอ้โหสกปรกมาก อย่างคลิปล่าสุดเนี่ยก็คือช่วงปิดเทอมคุณครูก็ไปกัน ก็จะเป็นห้องน้ำชายที่ มันมี อ่าโถนั่งเนี่ยมันต้องมีที่ที่นั่งพลาสติกใช่ไหมของห้องชายอ่ะไม่มีนะครับก็คือที่นั่งพลาสติกโดนดึงทิ้งหมดเลย
อืม
คือเราก็งงเหมือนกันว่ามึง
ครูเอาไปทำอะไรเอาไปครอบหัวกันเหรอ
ไม่รู้แม่งเหมือนกันก็คือทุกห้องน้ำที่เป็นห้องห้องนั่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 งเอื้อ
ผู้หญิงไม่เห็นมีเลย
ใช่ก็คืองงเหมือนกันว่าแบบทำไมผู้ชายแม่งป่าเถื่อนขนาดนี้ ซึ่งแบบมันไม่มีอะไรเลยก็คือถ้าคุณจะนั่งคุณต้องนั่งยองด้วยท่าท่ายองสูงซึ่งมันเป็นโถโถนั่งแบบที่ต้องนั่งราบอ่ะเธอ get ใช่ไหม
มันจะวูบหลับทีนึงตกซ่วมอะ
มึงคือ มึง get ปะโถนั่งที่แบบนั่งยองๆแล้วแบบ
มันออกแบบมาให้มาให้นั่งราบอ่ะแล้วไม่มีที่ไอ้ที่ที่นั่งราบอ่ะ
เผลอหลับทีนึงคือตกเลยอะ
โคตรเมื่อย โคตรเมื่อยอ่ะบอกเลย นะก็โดนดึงทิ้งหมดแล้วก็เคยเห็นที่แบบเวลาผู้ชายก็ฉี่กันอ่ะมันต้องมีตะแกรงกัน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 ใช่ไหมที่กั้นโรงเรียนเราไม่มีนะครับ มันเคยมีเว้ย แล้วก็
ดึง
เดาว่าเพื่อนๆนักเรียนชายก็คงแบบมีความป่าเถื่อนในตัวเขาอะ มันดึงทิ้งหมดเลยเว้ยไม่เหลือสัก
ครูไม่รู้จักความโรแมนติกอะครู
อยากจะอวดหนอนน้อย
มันจะว่า ใช่เป็นไปได้เพราะว่า และใครจะไปกล้าฉี่ซึ่งขนาด ซึ่งณปัจจุบันนี้เราไปถามเพื่อนผู้ชายได้มีใครกล้ายืนฉี่ตรงนั้นไหมบอกไม่มีเพราะมันมันโล่งแบบ
แล้ว ส่วนใหญ่แล้ว ถ้าจะฉี่ก็คือเข้าไปในห้องน้ำที่ใช้
แบบที่ใช่แบบที่นักเรียนหญิงทำ แบบที่นักเรียนหญิงทำอ่ะ
ค่ะขนาดเพื่อนผู้หญิงเข้าห้องน้ำอ่ะเวลามันจะแบบขี้ทีอ่ะมันยังไม่กล้าขี้เสียงดังเลย
ต้องเปิดก๊อกน้ำ
เออ เฮ้ยปกติเฮ้ยผู้ใหญ่ผู้ชายผู้ใหญ่ก็เป็นผู้ใหญ่ก็เป็น
ต้องเปิดก๊อกน้ำแบบแบบอย่างบางคนอะคือเขาอายที่จะแบบเข้า อย่างประจำเดือนมาใช่ไหมเขาจะแบบเปิดก๊อกน้ำเสียงดังๆเลยแล้วแบบตักน้ำราดมือมันก็แบบ จะพยายามทำให้มันเบาที่สุด
ไม่เหมือน
อ่ะเข้าใจว่าผู้ชายไอ้ฝั่งผู้ชายก็เป็นแบบนั้นครับแต่ผู้ชายจะซีเรียสกว่าเพราะว่า ถ้าใครขี้ปุ๊บเนี่ย แม่งคนที่อยู่ข้างนอกเนี่ยแม่งล้อเลย
เออต้องขนาดนั้น
เฮ้ยห้องนี้แม่งขี้ว่ะไม่พอขี้เสร็จปุ๊บผมงงมากเลยว่าคนเราขี้เป็นเรื่องปกติมาก แม่งก็จะไปรุมห้องนั้นไว้ที่กำลังขี้อยู่อ่ะยังมึงจะไปกดดันน้ำห้องอ่ะ
คือแบบมึงคิดดูนะนั่งขี้คือแบบมันปกติเว้ยคือแบบกูไม่ได้ตีลังกาขี้
ใช่มัน
ล้อ
มันเป็นเรื่องปกติมาก
แบบมึงจะล้อทำไม
ใช่แล้วเขาล้อเรื่องเรื่องขี้กันซึ่งผมตกใจมากแบบ มึงมึงสนุกขนาดนั้นเลยเหรอแบบถ้าใครใครถ้าใครล้อล้อกันเรื่องขี้นี่ผมผมโกรธมากเลยนะผมก็ผมถือว่าแบบเฮ้ยมึงไม่เคยขี้กันเลยเหรอวะ
เราก็จะเข้าหมดเรื่องขี้ๆกันแล้วนะคะ
เออ
ปีหนึ่งอาจจะขี้ครั้งเดียวเลยแบบ
อ๋อฝั่งนั้นเรียนหญิงก็ก็ก็กังวลใจเหมือนกันนะเรื่องขี้
หนูหนูไม่ค่อยเท่าไหร่เพราะหนูเป็นคนที่แบบมันเป็นคนลำไส้ตรงอะครูกินปุ๊บออกปั๊บกินปุ๊บออกปั๊บ
<laughs> นะ ก็ทางฝั่งนักเรียนหญิงก็น่าจะเข้าห้องน้ำอะไรพวกนี้ง่ายกว่าเนาะของผู้ชายก็จะแบบ
ไม่เอา
ค่อนข้างซีเรียสแล้วก็ไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่
ห้องน้ำ ห้องน้ำชายนี่คือแบบ
number one
ส่วนห้องน้ำชายหลังตึกห้าก็คือไม่เข้านะครูสูบบุหรี่
หลังห้าตรงไหนวะอ๋อห้องน้ำตรง
โอ้ย
ไม่อะ
อันนี้คือไม่รู้ทำไงเหมือนกันแบบบางทีเราก็แบบ หรือจะบอกให้รัฐบาลอะ ให้ให้ขายบุหรี่เสรีเลยไหมจะได้แบบเออ
หรือแม่ก็แบบถ้ามันขนาดนั้นก็ทำโซนไม่สูบบุหรี่เถอะคือแบบบางทีมันเหม็นมากเลยอะ
ไม่แต่ปัญหาก็คือบุหรี่อ่ะเขาเขาบอกกันทั้งโลกว่ามันมันไม่ดีสุขภาพ
ใช่
เด็กเขาไม่อยากให้เด็กสูบเพราะว่ามันจะ
มันแย่
พอพวกพอพวกคุณโตไปอายุสักสี่สิบห้าสิบมันจะเริ่มมีปัญหาโรคปอดเว้ยแล้วก็จะกลายเป็นเอ่อพลเมืองที่ ที่รัฐบาลต้องดูแลเพราะว่าป่วย get เนอะเขาถึงไม่อยากให้สูบบุหรี่กันแต่ประเทศเราพิลึกมาก ก็คือไม่อยากให้สูบบุหรี่ด้วยแต่กูขายด้วย
อืม
อืม
ไม่อยากให้สูบบุหรี่แต่ผลิตบุหรี่ที่ราคาถูกลงมาคือ
ใช่ก็คือเขา
อะไรวะ
ก็คือเขาเขาหาเงินทางอื่นไม่ค่อยเก่งมันก็เลยเป็นแบบนี้ เราก็เราก็เข้าใจก็อยู่นะเขาก็อยากอยากได้ตังค์แต่แบบ กลายว่าเราจะมาคุยเรื่องเรื่องบุหรี่กับห้องน้ำ <laughs> กับคลิปนี้นะฮะ จริงๆคลิปนี้มันจะเป็นคลิปรีวิวนะฮะแต่กลายเป็นคลิปบุหรี่กับห้องน้ำ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ได้มากินเครื่องดื่มที่พาเลโต้คาเฟ่นะคะ ฟรีค่ะ <laughs> ก็อร่อยมากๆเลยนะคะ ก็อย่าลืมมาชิมกันด้วยนะคะ แล้วก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็ช่อง คิว คิว ก็ลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ด้วยนะคะ ก็สวัสดีค่ะ
สวัสดี
บ๊ายบาย
But when you got